มีโจรเหิมเกริมสวมหมวกกันน็อกนะไปก่อเหตุเนี่ย เขาบอกว่าปล้นร้านของชำหน้าแคมป์คนงานก่อสร้างกลางวันแสกๆและจับแม่ค้าชาวเมียนมามัดมือมัดปาก กวาดเงินสดทองรูปพรรณ มูลค่ากว่าครึ่งล้านหนีลอยนวล โดยมีภาพวงจรปิดจับภาพคนร้ายมากัน4คนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบถือมีดเข้ามาก่อเหตุปล้นร้านของชำ อยู่ซอยเขื่อนบางเหนียวดำหมู่7ตำบลถนนศรีสุนทรตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต นะฮะ ต่อมาทางตำรวจได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะที่ร้านขายของชำซึ่งอยู่ภายในแคมป์คนงานก่อสร้างพบนางตาลดาอูอายุ 45 สัญชาติเมียนมาตกใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าคนร้ายมากัน4คนขี่รถจักรยานยนต์2คันพร้อมมีอาวุธก็คือมีด ในขณะเกิดเรื่องนางตาลดาบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่เพียงลำพังคนร้ายได้จับเธอมัดมือมัดเท้าแล้วก็ปิดปากนะฮะ มีคนหนึ่งเนี่ยยืนคุมเชิงส่วนอีก3คนเนี่ยไปรื้อค้นทรัพย์สินภายในร้าน หลังจากนั้นก็พากันขี่รถหลบหนีนะฮะ โดยคนร้ายเนี่ยได้เงินสดไปเนี่ยเป็นเงิน 120,000 บาท และก็มีสร้อยทองรูปพรรณน้ำหนักประมาณ8 บาททองคำมูลค่าประมาณกว่า 390,000 บาท โอ้โหเนี่ยฮะได้ไปเยอะเลยนะ ทั้งเงินสด ทั้งทองหนัก8 บาทนะฮะ รวมๆเนี่ยทรัพย์สินก็มูลค่าประมาณ 500,000 นะฮะ นี่ยังได้มือถือไปด้วยนะเครื่องหนึ่งนะครับ ต่อมาทางตำรวจได้มีการตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านแล้วก็หน้าแคมป์คนงานนะครับตอนนี้ก็พอที่จะจับ รูปพรรณของคนร้ายทั้ง4คนไว้ละ นะฮะไม่เห็นหน้านะสวมหมวกกันน็อกเนี่ยนะครับปิดบังใบหน้า เข้ามาก่อเหตุนะฮะ นี่คงจะมีข้อมูลคงจะแบบ รู้ว่าเนี่ยร้านของชำร้านนี้เนี่ยมีเงินสดกับทองเก็บเอาไว้เยอะ เนี่ยนะฮะ เงินสดเนี่ย120,000ทองอีก8 บาท ก็ไม่รู้ว่ามีข้อมูลตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยก็เลยเล็งเป้ามาที่ร้านนี้เลยก่อเหตุนะฮะ